สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับในช่อง ข้าวปั้นหมาบ้านนอกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาน้องข้าวปั้นนะครับ ไป หาหมอเพราะว่าข้าวปั้นนะครับที่คลิปที่ผ่านมาประมาณเดือนนึงแล้วล่ะ น้อง ข้าวปั้น เลือด จมูกออกนั่นเองนะครับ คลิปนั้นนะครับผมอธิบายให้ฟังว่า น้องเป็นเวลาตีสองนะครับผมตีหนึ่งถึงตีสองนะครับตอนที่น้องเป็นผมพยายามติดต่อโรงพยาบาลทุกแห่งในนครพนมแล้วนะครับ แต่ นครพนมไม่มีโรงพยาบาลสัตว์ที่จะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมผมก็เลยต้องเอาน้ำแข็งใส่ผ้านะครับชุบ จมูกน้องแล้วเช็ดหัวน้องแล้วก็เช็ดตัวน้องนะครับ เลือดน้องก็เลยหยุดนะครับผมพอตื่นเช้าขึ้นมาน้องก็ไม่มีอาการอะไรนะครับผม น้องก็ดื้อตามปกตินะครับก็ไม่มีอะไรมากมาย ทีนี้วันนี้ เอฟ ซี ของข้าวปั้นที่ผมเปิดช่องใหม่นะครับครบ หนึ่งพัน คนขึ้นแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็เป็นห่วงข้าวปั้นนั่นเอง ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นห่วงข้าวปั้นนะครับ ข้าวปั้นวันนี้ผมจะพาไปเช็คร่างกายนะครับผมไปตรวจเลือดดูว่าข้าวปั้นเป็นอะไรหรือเปล่า ไปชมกันเลยนะครับว่าข้าวปั้นจะมีอาการอะไรไหมเลือดจะเป็นอะไรไหมหรือว่า อะไรนะ พยาธิในเม็ดเลือดหรือเปล่านะครับก็ลอง ติดตามชมว่าหมอจะว่ายังไงนะครับเดี๋ยวพาเขาน้องข้าวปั้นนะครับผมไป เช็คร่างกายกันเลยครับผมไปกันเลยครับ
สิพาสิพาน้องไปหาหมอว่าน้องบ่อยากไปหาหมอยันหมอฉีดยาให้น้องเหมือนน้อยๆตอนน้อยๆนะ
ได้ไปหาหมอไหม หนูต้องไปนะลูกเพราะว่า เอฟ ซี ของหนูนะบอกให้ไปเช็คร่างกายลูกจะได้รู้ว่าหนูเป็นอะไรไง ทำไมทำหน้าเศร้ายังเลยอ่ะ <laughs> หน้าลอยรู้เหรอว่าจะไปหาหมอ
โอ้แล้วนะเห็นเว้ากันอยู่ ว่าสิพาน้องไปหาหมอน้องไม่อยากไปนะอีบัว พาน้องไปหาหมออหย่างวะ
ต้องไปเช็คร่างกายนะลูกเดี๋ยว เอฟ ซี จะว่าพ่อ ว่าไม่รักหนูโอเคไหม ไม่ต้องมามองหน้าเลย ตอนนี้เราก็มามาถึงบุคำแล้วครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาน้องข้าวปั้นนะครับ ไป เช็คดูว่าน้องเป็นอะไรหรือเปล่าติดตามครับผมไปดูกันครับ ก็ข้าวปั้นกลัวนะครับ ผมจำกลิ่นได้ด้วยนะครับ ผมไม่มาตั้งแต่สี่เดือนนะครับ ผมที่ฉีดยาเสร็จนะครับ ตอนนี้น้องจำกลิ่นได้กลัวเฉยเลยนะครับ
ปัญหาสุขภาพน้องก็คือจากที่ตรวจเลือดเนาะก็คือมีภาวะเลือดจางแล้วก็เกล็ดเลือดต่ำค่ะ ซึ่งสาเหตุที่เป็นไปได้ก็คือมันมีการอักเสบติดเชื้อขึ้นในร่างกาย โดยเฉพาะพยาธิเม็ดเลือดซึ่งมีเห็บเป็นพาหะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เบื้องต้นก็คือจะต้องให้ยาป้องกันเห็บหมัดไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรักษาตัวนี้ร่วมกันไปด้วย ค่าตับค่าไตหมอจะส่งแลบข้างนอกนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดผลออกมายังไง เดี๋ยวแจ้งไปทีหลัง ค่ะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้
ใช่ แต่ว่าคือเรื่องเห็บหมัดน่ะสำคัญมากๆเลยนะคะ ควรทำเป็นโปรแกรมเลย ยิ่งมีประวัติเคยเป็นแบบนี้แล้ว ยิ่งแบบว่า ด้วยตัวยามันก็คืออยู่ได้ห้าถึงหกสัปดาห์เนาะ ควรจะแบบว่ามาซ้ำอะค่ะ เดี๋ยวรอถ้าเกิดว่าเจ้าของแบบไม่อยากให้กินบ่อยอะไรเงี้ย มันจะมีอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือบาเวโตจะได้สามเดือน
ครับผม
แต่ว่ารอให้น้องอะเจริญเติบโตเต็มที่ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นช่วงที่เจริญเติบโตอยู่ อย่างเรากินไปวันเนี้ย กว่าจะอีกสามเดือนข้างหน้าน้องอาจจะโตขึ้นมากกว่านี้ก็ได้ ซึ่งยามันจะครอบคลุมไม่ถึงตรงนู้นนะคะ
ครับผม ก็มียากินนี้แล้วก็ซื้อรักษาแล้วก็นัดมาอีกทีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นัดมาตรวจ
นัดมาเรื่อยๆจนกว่าเกล็ดเลือดน้องจะดีขึ้น
ใช่ค่ะ โอเค
โอเคครับผมขอบคุณครับสำหรับข้าวปั้นนะครับผลออกมาแล้วก็คือน้องเป็นเกล็ดเลือดต่ำนะครับ ก็ตามที่ว่าไว้แต่อาการไม่รุนแรง สาเหตุมาก็อย่างที่ทุกคนเข้าใจหรือว่าเคยเลี้ยงหมามา ผ่านมาก็คือ เชื้อโรคมาจากเห็บหมัดนั่นเองนะครับ พอน้องกินยา มาแล้วประมาณ เกือบสองเดือน แต่ให้กินแค่ครั้งเดียวครับแต่เห็บหมัดก็เริ่มเข้ามาเกาะน้องนิดนึง ผมก็คิดว่าจะไม่เป็นไรเพอเลอแล้วครับผมเพอเลอไม่ได้พาน้องมารับไอ้ยาเห็บหมัดอีก ก็เลยติดเชื้อจาก เห็บหมัดครับผม ตามความเข้าใจกันเลย แต่ตอนนี้น้องอาการไม่หนักไม่เป็นอะไรมากนะครับก็รักษาได้เราก็มารักษาเรื่อยๆจนกว่าน้องจะหายนั่นเองนะครับ
กินอะไรนะพ่อกินอะไรนะ
ไม่รู้อร่อยไหมลูก
น่ะ แน่
อร่อยไหมอร่อยไหม
แน่
กินอะไรแอะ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 กินเลย กินลิ้นตัวเองเหรอ โอเคครับผม เดี๋ยวน้องก็หายนะ
แม่ไปหน่อย
นะครับผมมารับยากัน
บำรุงเลือดนะคะ สองเม็ดวันละหนึ่งครั้ง ตัวนี้ขอเป็นหลังอาหารตอนเช้า
ครับผม
ค่ะ ทีนี้พอยาเย็นนะคะ ยาเย็นก็จะมีสองตัวยา ซึ่งวันนี้หมอฉีดให้แล้วเรียบร้อย ก็คือจะมีตัวนี้ก็คือยาลดการอักเสบแล้วก็เพิ่มเกล็ดเลือดนะคะ
อันนี้
ก็กินสองเม็ดเหมือนกัน ตัวนี้เป็น ยาฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็จะช่วยรักษาภาวะที่เป็นพยาธิในเม็ดเลือดนั่นแหละ
ครับผม
ซึ่งกินสองเม็ดวันละหนึ่งครั้งหลังอาหารก็คือต้องหลังอาหารจริงๆ ประมาณยี่สิบนาทีนะคะ
ครับผม ครับผม
ตอนเย็น
ตอนเย็น
ซึ่งในมื้อเย็นต้องห้ามมีนมแล้วก็ตับ เป็นมื้ออาหาร ถ้าเกิดกินนมหรือตับอะไรเงี้ย
โอเค
ก็คือเปลี่ยนมาเป็นมื้อเช้า ถ้าเกิดว่าโอเคค่าเลือดโอเค ดีขึ้นอาจจะได้งดยาบางอย่าง แต่ว่ายาบางอย่างอาจจะได้กินต่อนะคะ โอเคเรียบร้อย
ครับผม ขอบคุณครับ
ดื้อมากเกินอ่ะ
ไปกลับบ้านกัน เอฟ ซี ของข้าวปั้นที่เป็นห่วงข้าวปั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยว ฝากติดตามน้องด้วยนะครับ แต่แจ้งไว้นะครับข้าวปั้นตัวนี้ไม่ใช่ลูก ข้าวเจ้าข้าวสวยนะครับ ผมจะเป็น ชื่อเหมือนกันหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวเมียนั่นเองนะครับผมเป็นเพศหญิงนะครับ จะไม่ใช่เพศชาย ถ้าใครเข้าใจผิดเข้ามาดูนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับผม แต่น้องไม่ใช่ลูก
มาค่ะ
ข้าวเจ้าข้าวสวยนั่นเองนะครับ แต่ก็ ฝากน้องตัวนี้ตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ ผมไว้ใน ใจของทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับใครที่กดติดตามแล้ว และรับชมน้องข้าวปั้นนะครับ ผมขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านกันเลยครับ ผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ